สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมคนเดิมอีกแล้วนะครับ คนที่ผ่านทางมานั่นเองนะครับผม โอ้แม่รีบไปนิดนึงนะ วันนี้อาจจะ late ไปนิดนึง ผมอาจจะมีงานไม่ได้ <laughs> โอเคครับ มาสปอย Card Fight Vanguard Will Dress ครั้งนี้ตอนที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ตอนที่ แปด แล้วใช่ไหม รู้สึกว่าจะ แปด นะครับผม โอเคนะครับ เป็นคิโยคุระไทโซปะทะยูยุนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับ เริ่ม โอเคครับ ก็ได้เริ่มฉากเริ่มมาตอนที่ ทีม Blackout เอ้ยไม่ใช่ เริ่มมาตอนที่มิจิรุ ได้ไปกดน้ำแล้วเจอไรกะนะครับผม ไรกะที่เขาเนี่ยปกติเวลาพูดกับคนอื่นเนี่ยเขาจะใส่เหมือนประเด็นใช่ไหมแต่คือครั้งเนี้ยเขาเจอมิจิรุก็เลยทำตัวเหมือนเหมือนเห็นไอดอลเหมือนเดิมอะครับเพราะว่า มิจิรุเป็นไอดอลของไรกะไง มิจิรุได้เข้ามาถามไรกะว่าเออไอตู้เนี่ยมันรับเงินสดหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่น่าจะมีบัตรนะครับไรกะก็บอกว่าน่าจะมีมิจิรุที่กดถั่วแดงเอ่อถั่วแดงอุ่นมาก็ได้ถามไรกะไปว่า เอ้ยก็ได้พูดกับไรกะว่าเออเนี่ยที่สู้กันตอนนั้นเนี่ย ใช้ได้เลยนะไรกะก็แบบดีใจไงแบบเฮ้ยมิจิรุดูอยู่เหรออะไรประมาณนี้นะครับผม มิจิรุก็บอกว่าเออ แล้วก็ฉัน เดี๋ยวมาสู้กันนะอะไรประมาณนี้อยากสู้กัน แล้วก็ตอนมิจิรุได้เดินออกมาไทโซได้เดินเข้ามาทักนั่นเองนะครับผมไทโซบอกว่าที่ฉันมาเล่นแวนการ์ดเนี่ยเป็นเพราะว่าอย่างที่หนึ่งฉันอยากจะสู้กับคนที่อยู่บนจุดสูงสุดนั่นก็คือนายอะไรประมาณเนี้ยและอย่างที่สองเนี่ยไทโซยังไม่ได้พูดแต่มิจิรุเขาเขาไม่ได้สนใจนะเขาบอกงั้นก็สู้สิฉันตั้งตาจะรอสู้กับนายอยู่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ไทโซก็เลยแบบปกติแล้วเขาต้องถามข้อที่สองกันนะสินะแต่ครั้งนี้มิจิรุเขาไม่ถามนะครับผมตัดฉากไปที่ทีม Blackout นะครับผมเขากำลังเอ่อ เอ่อเป็นเป็นระหว่างยูยุกับ ซากุสะก่อนนะครับผมหลังจากเพลงจบอ่าโทษทีครับก็เขามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าที่ซากุสะเคยสู้กับไทโซมาแล้วว่าไทโซเนี่ยเล่นการ์ดเป็นยังไงนะครับยูยุที่เห็นว่าซากุสะกำลังจะเจอไลกะก็จะเอาสไตล์การเล่นของไลกะมาบอกซากุสะเหมือนกันนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเสร็จแล้วตัดไปตอนที่ไทโซเนี่ยไปหาลูกน้อง ก็เลยไปซ้อมมือลูกน้องเนี่ยก็ช่วยกันแต่ว่าตอนนั้นตัดฉากมาที่พ่อของไทโซเขาได้โทรมาบอกว่าเฮ้ยมึงอ่ะต้องแข่งให้ชนะนะ ไม่งั้นเลิกเล่นแวนการ์ดไปอะไรประมาณเนี้ยไทโซบอกรับทราบผมจะทำให้คุณยอมรับผมให้ได้คุณพ่ออะไรประมาณนี้เสร็จแล้วไทโซก็ไม่ยอมแพ้ตัดฉากไปที่ทั้งแบ็คเอาท์ทั้งตี้ที่มาเชียร์นะครับผมก็เอาขนมเอาอะไรมากินเพราะว่าเขาจะเติมพลังเพราะเขาบอกว่าศึกของพรุ่งนี้คือวัน วันชี้ชะตาของรอบคัดเลือกแล้วครับน่าจะเป็นแบบว่าแข่งกันทุกคนเข้ารอบแปดคนสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เขาก็ได้ล้อกันเล่นบ้างอะไรบ้าง ก็มีทะเลาะกันไประหว่างโทมาริกับเมกุมินะครับ ก็เรื่องปกติของสองสาว เสร็จแล้วนะครับผม ตอนที่ยูยุกลับไปจัด deck ยูยุเนี่ย เอ่อ หลับไป แล้วก็ตัดฉากไปที่ไลกะกำลังหาข้อมูลของออฟฟิศเลกิสอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าไอทางบล็อกของในการ์ตูนเนี่ย เขาตรงกับของโลกจริงแค่ไหน แต่ว่าผมเห็นแล้ว รู้สึกว่าออฟฟิศเลกิสเนี่ย จะเป็นรหัสอะไรนะ ซี ซี ศูนย์ สอง อะไรสักอย่าง <laughs> แปลว่าการ์ดในการ์ตูนนี่ออกมาก่อนแบบโลกจริงเยอะมากเลยนะ เอาละครับ <coughs> แล้วก็ตัดไปตอนเช้าเนี่ย เมกุมิได้โทรมาหายูยุว่า เอ่อ ออกไปออกกำลังกายกันดีกว่า ยืดเส้นยืดสาย ยูยุก็ แบบคิดอยู่ในใจ เมกุมิเนี่ยเหมือนดันจีขึ้นทุกวันแล้ว ตอนนี้เมกุมิอุระระและก็ยูยุออกไปวิ่งนะครับ ได้เจอกับไทโซ ก็เลยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ไทโซได้ถามว่า ได้ถามอุระระไปว่าเอออุระระไม่คิดจะ turn pro เหรออุระระบอกว่าไม่อยากเลย อยากแค่จะเล่นสนุก อยากแค่จะ จะเก็บเป็นงานอดิเรกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็นึกขึ้นได้ว่าเออมันไม่ควรนะก็เลยขอโทษไทโซว่าเออที่พูดมาเนี่ย มันเป็นการพูดต่อหน้า top pro เลยนะ มันเป็นการเสียมารยาทอุระระได้พูดอย่างนี้นะไทโซบอกไม่เลย มันมันแล้วแต่ความคิดของบุคคล และอีกอย่างคือเรามีทางเลือกไม่เหมือนกัน ประมาณพี่แกอะประมาณจะพูดว่า ความชอบของคนเราอ่ะ มันต้องเอาทุกอย่าง มันมันเขาเรียกว่าไงล่ะ เขาเรียกว่าชอบอันไหนก็ทำอันนั้นไปให้หมดนะครับ อันนั้นคือความคิดของเขานะ เพราะว่ายูยูได้ถามว่าเป็นทั้ง ซี อี โอ เป็น top pro Vanguard เนี่ยไม่เหนื่อยเหรอ ซี อี โอ เขาก็เลยตอบไปว่ามันเหนื่อย แต่ว่าคือชอบ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างได้แบบว่าขี้หลีสุดๆเลยล่ะครับว่าเมกุมิน่ารักที่สุดในโลก อุระอุระระที่น่ารักที่สุดในโลกเหมือนกัน ไม่ว่าจะโอชิใครต่างฝ่ายต่างก็แยกกันไม่ได้ว่าใครดีกว่ากัน ฉะนั้นถ้าถ้าชอบทั้งสองอย่างก็เอามาวัดชอบทั้งสองอย่างมันไม่ผิด <laughs> ทำไมนิสัยมันคุ้นๆเลยเนี่ย โอเคนะครับผม ก็ตามเนี้ยเสร็จแล้วก็ก็เหมือนเดิมก็คือไทโซก็บอกว่าฉันเนี่ยก็จะแพ้นายไม่ได้เหมือนกันยูยุยูยุก็เออ ผมก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัดเป็นเป็นฉากตัดนะนะ แข่งก็คือมิจิรุชนะ เอ่อ เอ่อชื่ออะไรนะฮารุกะไปแล้วครับผม แล้วก็อุระระชนะมุซาชิเรียบร้อยครับผม โอ้โห แล้วก็ถึงคราวคู่เอกมาแล้ว ก็คือยูยุกับไทโซ คือยูยุเนี่ยได้ได้มาจากซากุสะว่าเออ ไทโซเนี่ยมัน retire ต้นเกมนะ มันตีมันแห่ต้นเกมนะ แต่ว่าไทโซเนี่ยข้อเสียของ deck ซี อี โอ เลยผมเห็นมาหลายครั้งแล้ว มือเขาค่อนข้างน้อย และการที่จะเติมเนี่ย ไม่เหมือนโลกมืดเลยครับ โลกมืดนะมือหมดเติม โลกมืดมือหมดเติม เติมมือหมดเติมเติมเติมมือหมดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคือของ ซี อี โอ เนี่ยจะเป็นประเภทลงจั่ว แล้วก็ลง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 แล้วก็จั่ว <laughs> นิดเดียว <laughs> มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาตีแรงแล้วเขาเอาป้อม maximum ออกมาตีได้ แล้วตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้เขา ride เป็นเกรดสามไอเวสเอ่อเวสทอร่าคือมันจะมีตัวที่แบบว่า retire ตัวเองแล้วเอาป้อมมาลงมาติดได้เลยแม็กซิมทำให้แบบมันเร็วขึ้น turn หนึ่งแบบ ride สามแล้วแบบมาได้เลยอ่ะ ถึงมันอาจจะไม่แรงเท่าตอน Persona ride แต่ว่าตอนนี้คือมันก็มันก็เพิ่ม wave ให้ได้ ยูยูก็แบบโดนลดพลังจนเนวาน่าเหลือ สามพันอ่ะ และ ซี อี โอ บินไปต่อยตู้มอะไรอย่างเงี้ย ต่อยเสร็จให้ป้อมปราการยิงตั้ม <laughs> แต่ยูยูก็รอดมาจากสถานการณ์ตรงนั้นได้ แต่ว่าไทโซนี่คือมือน้อยละ อืม มือน้อยแล้วครับ ยูยุที่มือเหลือประมาณสองใบได้มั้ง เอ่อ คอบลานเวลีน่าก็คือเอาทิกสตาร์ไป cross over deck กับไอตัวอะไรผมลืมชื่อแล้วกับตัวแล้วก็การบลานเวลีน่าแล้วคือตีไทโซไปได้ ไทโซแพ้นะครับผม แบบว่าเป็นจังหวะช่วงที่ไทโซเนี่ยเขากันไม่พอ เพราะว่ายูยุได้เดียวออก draw trigger กลายเป็นว่าพอ van ตีเข้า rear มันตี hit เนี่ยมัน stand rear มาอีกที แล้ว rear มันตีรอบสุดท้ายที่เป็นบราวเวลิน่าตี ซี อี โอ hit ไปทำให้ไทโซแพ้นะครับผม ก็ไทโซเขาได้โทรศัพท์ไปบอกพ่อเขาว่า เออผมแพ้นะอะไรเงี้ยพ่อบอกเฮ้ยมึงยังไม่ลืมสัญญาใช่ไหม เขาบอกไม่ลืมหรอกครับ แค่นี้นะ พอวางหูไปไทโซก็บอกแต่ก็ได้อะไรมาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้อะไรก็ตาม แต่อธิบายไปยังไงคุณก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกคุณพ่อ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โทรหาลูกน้องหมดเดี๋ยวฉันเข้าไปในบริษัทนะ ลูกน้องก็ได้ถามไปว่าเออยังไม่ได้ถอดใจเหรอ ไทโซบอกไม่ถอดใจหรอกฉันน่ะ ยิ่งโดนยิ่งมีไฟนะ ครับ แล้วก็ตัดไปตอนที่โทมาริแพ้เมกุมิไปแล้วนะครับหก damage แล้วมันเพลง Do the Die ก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วแบบแม่งตัดกันแพ้อะนึกออกว่าเจยูรินะแพ้มิเลต่อมา และก็เป็น คุณพ่อแพ้โทยะนะครับผม แล้วตอนจบก็คือยูยุเนี่ยยืนอยู่ข้างนอกอ่าอาริอาเกะอารีนาแล้วมิจิรุเดินเข้ามา ถามว่าทำอะไรอยู่คนเดียวยูยุบอกว่าก็แค่มาดูวิวดูบรรยากาศน่ะมิจิรุก็บอกเออยูยุเนี่ยใช่คนที่ดันจิเล่าให้ฟังหรือเปล่ายูยุงงเลยครับแล้วบอกเฮ้ยรู้จักดันจิด้วยเหรอมิจิรุตอบไปครับรู้จักอยู่แล้ว ก็ดันจิเล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังนั่นแหละ อะไรประมาณนั้นแล้วก็บอกว่าตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์นี้จัดขึ้นมาเนี่ย ใจฉันของฉันมันก็ว้าวุ่นไปหมดเลย คือแบบมิจิรุสนใจในตัวของยูยุมากนะครับ แล้วก็เห็นจิตวิญญาณตรงหน้าอกของยูยุอ่ะมันที่มันเป็นแสงประกายอ่ะนั่นแหละครับ มันไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็บอกไปว่าเอ้ยแล้วก็ตัดมาที่มุกาเอะจินกิก็คือมุกาเอะจินกิบอกว่าแปดคนเข้ารอบสุดท้ายหนึ่งคอนโดยูยุนะครับสองโคชิบะไลกะสามฮาซามะมิจิรุสี่ฮานายามะอุดาระห้าเอบาตะโทยะหกเอ่อคิริชิมะมอนโด นะครับผมเจ็ดมินาเอะมิเล และก็ คนที่แปดนะครับเป็นเอ่อ ใครล่ะ เป็นใครล่ะ เฮ้ย ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมลืมเมกุมิ <laughs> โอเคครับผมนั่นแหละครับแล้วเสร็จแล้วเอ่อมิจิรุที่ได้สนใจ เอ่อยูยุก็บอกว่าจิตวิญญาณของเธอน่ะสักวันมือของเธอก็อาจจะเอื้อมไปถึงก็ได้นะ ประกายแสงของดาวดวงนั้นน่ะโอ้ ไอดาวดวงนั้นที่พูดเนี่ย ผมไม่รู้ว่าดาวเคลหรืออะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามิจิรุเนี่ยมีพลังพิเศษเหมือนไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรือเขาอาจจะเกี่ยวอะไรกับ unit บนดาวเคลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่คือคำพูดเขาน่าสนใจมากรวมไปกระทั่งดันจิที่หายไปขนาดเนี้ย น่าจะแบบว่า Impact น่าจะมาพอสมควรนะครับแปดคนรอบสุดท้ายจะสู้กันยังไงก็รอดูกันอาจจะได้เห็น ไฟต์ต่อสู้แบบให้สนุกเยอะๆแล้วก็จะได้เห็นตัวละครแต่ละตัวกลับมาไหมเพราะว่าในกลางเรื่องพี่โทยะเขาก็ได้คุยกับยูยุเหมือนกันว่าเออ Blackout เนี่ยมันดีนะ เออมันสนุกนะยูยุบอกถ้าเหงาก็กลับมาได้นะครับอยากสู้กับคุณโทยะอีกโทยะก็บอกว่าเออกูก็ไม่แพ้หรอกไม่ว่าจะงานแข่งหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็นะครับน่าสนใจมากตอนนี้ก็เนื้อหามีประมาณเท่านี้ ผมก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมไปดูเองมากกว่าเพราะมันสนุกกว่าที่ผมพูดแน่นอนนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมกำลังจะไปแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี
譲れないものが確かにあるんだ。